เมื่อ HR ถามว่าคุณคาดหวังเงินเดือนเท่าไหร่
โอเคค่ะ พี่มีคำถามอยากจะถามน้อง น้องคาดหวังเงินเดือนที่เท่าไหร่คะ พี่ต้องการให้หนูเสนอตัวเลขก่อนเนี่ย เพราะว่าพี่จะต่อรองเงินเดือนหนูใช่ไหมคะ หนูรู้นะคะว่าตำแหน่งนี้เนี่ยมันได้ฐานเงินเดือนอยู่ที่เท่าไหร่ แล้วหนูก็รู้ด้วยว่าพี่จะกดเงินเดือนหนูใช่ไหมคะ โอเคค่ะ พี่มีคำถามอยากจะถามน้อง น้องคาดหวังเงินเดือนที่เท่าไหร่คะ ขอบคุณมากนะคะที่ถามคำถามนี้ พี่เห็นใช่ไหมคะว่าในเรซูเม่เนี่ยหนูไม่ได้ระบุตัวเงินเดือนเอาไว้ ดังนั้นเนี่ยพี่ช่วยแชร์ให้หน่อยได้ไหมคะว่าตำแหน่งนี้เนี่ยได้เงินเดือนอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ ขอบคุณมากนะคะที่ถามคำถามนี้ คือจริงๆตัวหนูเองอะค่ะก็ยังไม่แน่ใจว่าจะต้องระบุตัวเลขเท่าไหร่ดี เพราะว่าตำแหน่งก่อนหน้าค่ะหนูทำงานเนี่ยมันรวมกันทั้งหมด 4 ตำแหน่งก็เลยได้ตัวเลขเงินเดือนอยู่ที่ 30,000 บาทค่ะ คือตำแหน่งงานที่หนูทำอะค่ะมันมีความยืดหยุ่นค่อนข้างสูงแล้วหนูเนี่ยก็รับได้แน่นอน ดังนั้นเนี่ยหนูก็เลยคาดหวังในส่วนตัวเงินเดือนแล้วก็รายละเอียดงานเนี่ยให้มันสอดคล้องไปในทิศทางเดียวกัน ซึ่งหนูยินดีนะคะที่จะพูดคุยเกี่ยวกับตัวเลขของตำแหน่งงานนั้นๆ เมื่อหนูเนี่ยได้เรียนรู้เกี่ยวกับรายละเอียดงานนั้นแล้วค่ะ พี่เลือกน้องเลยค่ะ